นี่คือลำโพงรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกทำมาจากเพชรมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท 3 ล้านบาทครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้วที่ผมบอกว่าลำโพงรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ที่มูลค่ากว่า 3 ล้านบาทเนี่ยลำโพงตัวนี้ตอนนี้ยังไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ผมได้เห็นมาเนี่ยในงานโชว์ที่ยุโรปนะครับเขาได้ติดในรถ Tesla แบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมคลิปที่ผมได้ไปยุโรปแล้วดูว่าลำโพงตัวนี้เป็นแบรนด์อะไร แล้วที่สำคัญคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปฟังกันดูครับ ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Accuton นะครับในงานเครื่องเสียงเนี่ยที่ยุโรป ซึ่งแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ลำโพงบ้านนะครับ ตอนนี้เขามาทำใส่รถยนต์แล้ว ที่อยากให้ฟังก็คือเจ้ารถ Tesla คันนี้ เขาบอกว่าลำโพงตัวเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูลำโพงตัวเนี้ยเป็นลำโพงที่มีส่วนผสมทำจากเพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงในรถ Tesla คันนี้ครับ
Vorteil ist, dass also es kann sich überhaupt nicht deformieren.
Tweeter ตัวนี้มี 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโดมแบบเซรามิก ส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโดมเซรามิกผสมกราไฟต์ใช้ในการติดตั้งทั่วไป ส่วนตัวนี้เงาเงานี้คือเป็นพิเศษนะครับ คือโดมเป็น diamond ครับ เป็นเพชรนะครับ นี่คือความแตกต่างของ Accuton ครับ แล้วราคาแพงมากๆครับตัวนี้ นี่คือด้านหลังครับ ใส่ sub 2 ดอกแบบนี้ อยู่ในรถ Tesla คันนี้ครับ ซึ่งใส่ลำโพง Accuton ที่เขาบอกว่าเป็นลำโพงทำจากเพชรนะครับ แล้วผมเพิ่งรู้ว่าราคามันเนี่ยชุดละ 3 ล้านครับ
What happened to liberty?
โอ้โห เรียกได้ว่าผมนี่แทบไม่อยากจะหยุดฟังเลยครับ รายละเอียดดีมากๆ ทุกอย่างก็จะเข้าช่องหมด เพียงเขาโชว์ลำโพง เสียงกลางครับ เสียงแหลม
Some
อยู่กับมิสเตอร์มาโก้ครับ Thank you for demo for us. Thank you very much. ผมได้เอาเก็บเหตุการณ์ในงานที่ผมเห็นที่ยุโรปนะครับที่ออสเตรียมา ซึ่งลำโพงตัวนี้คือแบรนด์ Accuton Tweeter เนี่ยทำจากเพชร 1 เม็ดเสียงกลางเนี่ยทำจากเพชร 6 เม็ดนะครับ ราคาที่เขาขายกันอยู่3 ล้านบาท 3 ล้านบาท ต้องบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันพิเศษจริงๆนะครับ เสียงบางอย่างที่เราไม่เคยได้ยินน่ะมันได้ยินในนั้นเลยนะครับ แล้วก็ใช้กับรถ Tesla ที่เงียบมากนะครับ เอาเป็นว่าถ้างบไม่ใช่เรื่องสำคัญต้องการความพิเศษแล้วไม่ธรรมดาเนี่ยลำโพงตัวนี้ก็น่าสนใจครับ เรามาดูกันครับว่าลำโพงตัวนี้จะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับ แล้ว ผมจะรอดูนะครับ แล้วใครที่ใช้รถ Tesla แล้วอยากจะติดลำโพงแบบนี้ลองดูได้นะครับ เอาไว้เข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ